ขอรับฉันรับไม่ได้
ของใช้เยอะแยะเลยนะแต่ไม่มีตังค์ซื้อ
สวัสดีครับท่านขุนพอดีแม่ให้มารับเบี้ยค่าอาหารรับรองแขกจากท่านขุนนะครับ
มาดีเลยข้าเตรียมเบี้ยไว้ให้แล้วแหละ นี่ข้าเพิ่มมาอีกเท่าตัวจากที่ตกลงกันเอาไว้จัดอาหารให้เต็มที่เลยนะ จะให้อยุธยาเสียหน้ามิได้
ได้สิครับท่านขุนแค่นี้สบายมาก
ดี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 
ขอหักสัก 50% ไปซื้อมาในมังกรนะแม่จ๋า <laughs> ยะเกยแม่ไง
รู้นะว่าคิดอะไรคิดจะอุบอิบเงินแม่ใช่ไหมเจ้าแจ็คแม่ได้ยินหมดแล้ว
ไง
หัดโกงตั้งแต่เด็กเลยนะเรา
โอ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
คิดโกงแม่ตัวเองแบบนี้ก็นับว่าเป็นการยักยอกทรัพย์ของผู้อื่นนะครับแล้วการจะเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปใช้ประโยชน์ส่วนตนก็เป็นเรื่องไม่ควรทำอย่างยิ่งจะสร้างนิสัยคอร์รัปชันในอนาคตควรเลิกซะตั้งแต่ตอนนี้นะครับ
ขอโทษครับ